นี่ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์ ลองสักเม็ดสิแล้วจะติดใจ <laughs>
สีส้มรสส้มล่ะ3 2 1
สีเขียวเขาว่าหย่อย
โลเม็ดเนี้ยรสครีม
ถ้าเราเชื่อแสดงว่าเราโง่ เราต้องไม่เชื่อที่มันบอก <laughs> แค่ดมก็รู้กลิ่นช็อกโกแลต อะไรไม่ใช่ช็อกโกแลตเลย
อ้วนอยู่บ้านเปล่า
โยเข้ามาเลย บ้านช่องไม่มีอยู่มาจอดแจ้ห้องผมแก
นี่เพื่อนเลยนะ
มีอะไรฮะเจ้าชาย
ไม่มีเว้ยเฮ้ยจะไปบ้าตามมาทำไมเนี่ยนี่สิของเด็ด
ของเด็ดหมายถึงต้นพริกเหรอ
ไม่ได้เด็ดแบบนั้น
แป๊บหนึ่งนะชายเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวก่อน ตัวนี้เสียงแหลม ตัวเนี้ยพูดเพราะ ตัวเนี้ยเสียงเข้ม เอาพูดเพราะก็แล้วกัน
อะไรของมันเนี่ย
คุณมาหาผมด้วยเรื่องอันใดลือ
นี่ลูกอมแฮร์รี่พอตเตอร์
หนังเรื่องนี้เคยดูแล้ว
เฮ้ยไม่ได้หมายถึงหนังเว้ยหมายถึงลูกอม
ลูกอมของพ่อมดเหรอ
ใช่แล้ว
แมวอ่ะ
เจ้าตัวนี้พูดแล้วไม่ค่อยเชื่อแหละต้องแกะให้มันชิม ลองสักเม็ดสิแล้วจะติดใจ <laughs>
ลูกอมธรรมดา ไม่มีเลยนะตื่นตระหนกหรอก
มันเจอแน่ๆมันเจอแน่ๆดาวน์โหลดชื่อรถมาหมดแล้ว
รถอะไรรถจ๊ะ เก๋งกระบะหรือมอเตอร์ไซค์
ไม่มีโกงนะเว้ย
ก็แค่ลูกอมจะเขย่าทำไม
ปากดีแบบมันต้องกินเม็ดนี้
อร่อยหรือเปล่า
อร่อยดี
กินแล้วต้องมีพลังแน่นอน
มีแน่นอนมัวแต่เลงไรของอร่อยอ้วน
ก็อร่อยดี
เฮ้ยต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆเลยเลือกขี้หูได้มัดเมลโล่
เย้ บ่นอะไรพึมพำพึมพึมคนเดียว
อวดเก่งเหรอต้องเจอเม็ดนี้
ไม่มีปัญหาเพื่อนอร่อยไหม
อร่อยสิเพื่อน
หวานมาก
เฮ้ยหยิบขี้มูกให้ทำไมไปได้กล้วยอ่ะ
พูดอะไรพึมพำคนเดียว
มันต้องเจอท่าไม้ตายเจ้านี่ดวงดีเหลือเกิน
อะไรอะไรของคุณ สีส้มรสส้มล่ะ
เดี๋ยวคุณก็รู้
3 2 1 โดนเข้าไว้แล้วแจ็คพอตเข้าไว้แล้ว รถแรงเลย
รถอ้วก
ชายและอะไรเนี่ย อมบ้าบอคอแตกเลยเนี่ยมีรสอ้วกด้วย
เป็นไงเจ้าอ้วนหายสดยัง
สองเม็ดแรกนะหวานนุ่มชุ่มละมุนลิ้น พอเม็ดสุดท้ายโอ้อ้วกแตกเลย
สนุกอยู่คนเดียวอย่างนี้ได้ไงอย่างเงี้ยชายต้องเสิร์ฟให้เป็นเพื่อน <laughs>
จะไปแกล้งใครกะ
เฮ้ยเรียกว่าแกล้งเรียกว่าส่งความสุขให้เป็นเพื่อน
เหรอ
จะไปปะเนี่ยอ้วน
ไปดิ เป้าหมายแรกใครอะชาย
ก็นายไง
ไม่ใช่ดิคนต่อไปอะ
ปุกกี้
จะดีเหรอ
ดีดิ กี้ทำอะไรอยู่อะ
รดน้ำต้นแมว
มากินลูกอมกัน
ชายมาใจดีแปลกๆ เออไปรดน้ำเสร็จพอดีเข้ามา ลูกอมอะไรอ่ะ
เออลอยลอย
กี้เปิดของแป๊บ เอาส่งลูกอมมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวเรียกก่อนอ้วนดูดิ
รถนี้เลย
ถามอะไรกันอะไม่น่าไว้ใจเลย
นี่รถนี้นะ
ซอฟๆไปก่อนก็แล้วกัน
ซอฟต์ชายเฮ้ยเอาเข้มๆไปเลย
เฮ้ยแล้วไปส่องกับโทรศัพท์ทำไมอะ
อากี้เอาไป
หูยขอบใจสตรอเบอรี่เหรอ
ใช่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 
กินแล้วนะคะน่าอร่อย เอ้ยเอาลูกอมอะไรให้กี้กินเนี่ย
แฮร์รี่พอตเตอร์
ใส่เดือด
อีอ้วนอ้วน
เม็ดแรกก็สำเร็จเลยหรือ
อีจะอ้วนจะผอม
ลาย
ลาย นั่งนั่งก่อนใจเย็นเย็นใจเย็นเอาของอร่อยให้ละ
จริงนะ
เออ
กี้ไม่ใช่ปลานะกินไส้เดือนอะ
จะอ้วนเลือกดิ
สองอันเนี้ยอันไหนก็ได้
อ๋อจัดไปปุกกี้เม็ดนี้ก็แล้วกัน
เออสีไม่น่ากลัวโอเค ขอให้เป็นเม็ดที่ดีของกี้ อร่อย
อะไรอะชาย
คุณน่ะต้องบอกผม
อ๋อแอปเปิลเขียว
มีปะขอได้ดิ
ได
ได้
้
ทำเสียงแปลกๆนะเนี่ย
อ่ะเบาๆไปผลไม้
ผลไม้จริงเหรอชาย
ไม่รู้ดิ นี่ผลไม้อ่ะ
น่ากินเหมือนกล้วยเลย
บานาน่า
Banana
ฮะว่าไงนะ
บานาน่า
Banana
กินแล้วนะ อร่อยรสกล้วยเหรอ แล้วก็หลอกให้ตกใจ
แล้ว2 เม็ดแรกนายได้อะไรอ้วน
ได้มาร์ชเมลโล่กับกล้วย
อืม
เม็ดที่3นะได้อ้วกพูดแล้วยังขมคอเลย
อ้าวอ้วนโดนแล้วเหรอ แต่กี้กินไส้เดือนอ่ะอีคิดแผนอะไรดีๆออกแล้ว โลลี่ลิ้วเป็ดต้องโดนบ้างแล้วแหละ
มัวรออะไรอยู่ล่ะเดินทางเลยสิ
มันจะดีนะ
มันไม่อยู่บ้านแล้วไปไหนอ่ะ
สงสัยอยู่ที่สวนอะ
จัดมาหนักๆเลยนะอ้วน
สองตัวนี้ต้องโดน ขี้หูกับไข่เน่า
อย่างเงี้ยตีทั้งคืน แน่ปากดีเหลือเกิน ถ้าอย่างเงี้ยตีทั้งปีเลย
นั่นไงมันอยู่นู่น
เฮ้ยโลลี่
เฮ้ย3ตัวมาช่วยตีหน่อยดิชนะจนเบื่อละ ตียังไม่โดนสักลูกเลยขี้โม้เหลือเกิน
ไม่ต้องเล่นแล้วมากินลูกอมกันดีกว่า
ใช่
เฮ้ยลูกอมเหรอ ตัวเนี้ยเห็นแก่กิน ไหนไหนลูกอม
เอ้ย
ไหนอะเอามาดิ ตัวเนี้ยเห็นแต่กิน แล้วเองไม่กินหรือไงกิน ลีลาจริงๆเลย ไหนมีอะไรมากินเจ้านอนนอนอยู่นี่ ให้กินตั้งแต่ที่สวนก็จบแล้วจะมาที่ห้องเพื่ออะไร
ตัวเนี้ยปากดีเอาเข้มๆให้มันเลย
ได้
ช้าอย่างเงี้ยไม่กินแล้วนะเว้ยระดับเจ๊อะมีตังค์ซื้อ แม่ไม่ให้เงินไม่ใช่เหรอ
เยี่ยมโลโทรทัศน์ไลน์อะ
โอ้ยรู้แล้ว
นี่เลยเม็ดนี้ให้มัน
เฮ้ยไม่กินแล้วนะ
อ่ะโลรสมิ้น
มิ้นลี่ชอบโธ่แย่งกันทำไม ไม่ใช่มิ้นอะสบู่ <laughs> ผลของการแย่งเจอพวกมันแกล้งเลย
โลเม็ดเนี้ยรสครีมครีม
ถ้าเราเชื่อแสดงว่าเราโง่เราต้องไม่เชื่อที่มันบอก
ครีมครีม
ข้าไม่เชื่อเองหรอกเว้ยข้าเลือกสีนี้ช็อกโกแลต แค่ดมก็รู้กลิ่นช็อกโกแลต เอ๊ะอะไรไม่ใช่ช็อกโกแลตเลย
เจ้าโลโดนดิวส่วนเจ้าลี่โดนบู
บอกแล้วไงเลือกครีมครีมอ่ะ
กินมากินหน่อย ครีมแน่นะเว้ย
เออจะโกหกทำไมเพื่อนกัน
ครีมกลิ่นช่างยั่วยวนใจ ย
เป็นไงครีม
มันคืออะไรอ่ะ
ขี้หู
ขอกินดิ
ขี้หู
เอาสบู่มาให้รีบกินทำไมสบู่เอาไว้อาบน้ำแล้วโลหายไปไหนอะ
ไปกินข้าว
อย่าแกล้งกันดิเอาดีๆมาดีๆนะชาย
เออเค สีเข้มแตงโมนะหยิบผิดไม่หลอกไม่หลอก
จริงเหรอ
จริง แถมสีเขียวด้วยกินตัดกัน รสมะนาว กินแตงโมไปก่อนเชื่อชาย
แน่นะ
แน่
เฮ้ยแตงโมจริงด้วย
เป็นไงพวกเราไม่หลอก
แตงโมต้องตัดด้วยเลมอนเชื่อชาย
เออลี่เชื่อ ชายเปลือกเลมอนเปล่าทำไมมันขมๆเฟื่อนๆอะ
นี่เลยมันไม่ใช่เปลือกเลมอนมันคือหญ้า
ฮะอะไรนะ
หญ้า
จัดการพวกมาสองตัวเสร็จแล้วอ่ะกี้เอาไปกิน อ่ะอ้วนสักนิด ไป
เออช่องเดอะแก๊งนี่เขาดูเพลินไปเรื่อยเลยเนาะ
ข้าจะโดนคนเดียวไม่ได้นางเป็ดกับลิ้วล้อก็ต้องโดนเหมือนกัน
หวัดดี
เฮ้ยนางเป็ดเองอย่าโกงดิใช้มือหยิบอ่ะ
เนี่ยคือสาเหตุที่ข้าไม่อยากเล่นเกมกับมัน
หล่อเก้
เองก็บอกมันดิแผนจะได้แตก
บอกได้ไงเราพวกมันต้องโดนก่อน
รีเอ็งขำฝืนเนาะ
ยังไม่รู้ตัว
รู้แหละนางเป็ดมันขี้โกงใช่ไหมข้ารู้นานแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเบาได้เบาอย่าเผาต่อหน้าคนอื่น
มันต้องเจอเม็ดนี้
นางเป็ดมีลูกอมไม่มากินเหรอ
ริ้วละยืมมือดื้อ ยืมมือดื้อไรหยิบเอามาดี
เดี๋ยวมันโดนเต็มเต็ม
ให้มันหยิบเองเหรอ
เออมันจะได้เจอทุกรสชาติ
อย่าแย่งฉันอย่าแย่งฉัน
อ่ะมาแปลก
มาไม่แปลกเดินสองขาเทพ
เจ้าอ้วนนี่ตลกบริโภค
แต่เจ้าเนี่ยแย่งบริโภค
ใครจะว่าก็บสนดอก กินสีชมพูก่อนเลยสีของคิตตี้น่าจะอร่อย น่ากินแท้
ทำไมมันนิ่งอ่ะมันได้ของดีอะดิ เอ้าทำไมของพวกเราได้แต่เน่าๆอ่ะ
เฮ้ยมันกินเหมือนผลไม้เลยอะอร่อยริ้วล้อลองเลย
โอ้โหมันได้ของดีทุตตี้ฟุตตี้
ได้ไงริ้วล้อสีครีมอร่อยนะ
ไม่เชื่อเองหรอกสีครีมคนอย่างหนูนะต้องกินสีส้ม
ขออีกทีดิ
สีส้ม ใครเห็นก็ว่าอร่อยขนาดหนูนัทยังบอกว่าอร่อยเลย
ริวล้อทำหน้าอย่างนั้นอร่อยอะสิ
สีส้มรสอะไรอ่ะ
เอ็งอย่าปลอมสิ
เหม็นจริง
อ๋อรสส้มกินมันเป่งๆแค่นั้นแหละ
หรออ้วน
มันโดนอ้วกเข้าไปแล้ว
แสดงว่าส้มมันเน่า
เอ็งนี่ acting เอามานี่ เอ็งนี่ไปเรียนการแสดงมาเหรอเนียนเกิน อันเนี้ยคาราเมลใช่ไหมอ้วน
เออใช่ป๊อปคอร์นป๊อปคอร์น
หวานหวานอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ไหนลองอีกทีนี้
เมื่อกี้มันสีไข่เน่าแต่มันได้มันโลได้ไงอะ
สีเขียวเขาว่าหย่อย คืออะไรอะ
เรียบร้อยเราขี้มูก
แล้ววันแรกข้าโดนอะไรอะ
อ้วกอันสองขี้มูก
เรียนการแสดงมาเยอะเกิน มันไม่มีอะไรหรอกเอลนิดผู้โชคดีเสมอมา เลมอน
มันไม่จริงมันไม่จริงขออีกเม็ดนึง อันนี้ครีมใช่ไหม
อันนี้รสไข่ดาว
กลิ่นมันหวานหวานไม่รู้รสอะไรอ่ะ
พวกเองตั้งใจมาแกล้งข้าใช่ไหมริ้วล้อจัดไป
นางเป็ดมันยังไม่โดนของดีเลยอ่ะ
แต่พวกเรากำลังจะโดน
นั่นดี ตั้งใจจะมาแกล้งเขา
เราจะโดนซะแล้ว อาลี่สีนี้ยาปอน
อร่อย
ถือว่าเองโชคดี
ไดรอนเม
เลมอน หนูโล
ค่ะ
ไม่ต้องยิ้ม
ไม่ได้ยิ้ม อร่อย หวานหวาน
มัชเมลโล่หรอ กี้ ลาหันหน้ามา อ่ะให้
อร่อย
หอมหอมไส้กรอก เจ้าชาย
แหละ
สีแดงแรงฤทธิ์
อร่อย
สีแดงรสอะไรจะอ้วน
ชายใบเชอรี่ ดีๆนะเลี้ยวเหรอ
สีเขียว จะอ้วนสีเขียวรสอะไรอ่ะ
ย่าเว้ย ขมๆเฟื่อนๆนะโอ้ดวงดีอยู่คนเดียว
มาคนละเม็ดกิน
อีกแล้วเหรอ
อร่อย
โอ้สวยไข่เน่าอีกแล้วโอ้ย
ดินไส้เดือนอยู่ด้วยกันได้
สนุกไหมครับ หนังสั้นภาษาตอน
ภารกิจแกล้งเพื่อน EP 6
ก่อนจบคลิปพวกเรามีคำถามด้วยนะคะ
ใครโดนลูกอมเหม็นเยอะที่สุด
ใครอะไม่รู้อะ
แล้วเหม็นปะ คุณเทนนิสโดนเยอะสุดเลยเหรอ
ใช่แล้ว
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้นะครับ